มงคลสูตร มงคลสูตรเป็นพระสูตรสำคัญบทหนึ่งในพระพุทธศาสนาเถรวาท เนื้อหาในพระสูตร ตามเนื้อหาในพระสูตร มงคลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ยึดถือวัตถุ แต่ยึดถือการปฏิบัติฝึกฝนตนเองซึ่งมีอยู่ สามสิบแปด ประการ ทั้งหมดจำแนกอยู่ในเนื้อหาโดยแบ่งเป็น สิบ หมวดได้แก่ หมวดที่หนึ่ง ไม่คบคนพาล สอง คบบัณฑิต สาม บูชาคนที่ควรบูชา หมวดที่สอง หนึ่ง อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม สอง มีวาสนามาก่อน สาม ตั้งตนชอบ หมวดที่สาม หนึ่ง เป็นพหูสูต สอง มีศิลปะ สาม มีวินัย สี่ มีวาจาสุภาษิต หมวดที่สี่ หนึ่ง บำรุงบิดามารดา สอง เลี้ยงดูบุตร สาม สงเคราะห์ภรรยาสามี สี่ ทำงานไม่คั่งค้าง หมวดที่ห้า หนึ่ง บำเพ็ญทาน สอง ประพฤติธรรม สาม สงเคราะห์ญาติ สี่ ทำงานไม่มีโทษ หมวดที่หก หนึ่ง งดเว้นจากบาป สอง สำรวมจากการดื่มน้ำเมา สาม ไม่ประมาทในธรรม หมวดที่เจ็ด หนึ่ง มีความเคารพ สอง มีความถ่อมตน สาม มีความสันโดษ สี่ มีความกตัญญู ห้า ฟังธรรมตามกาล หมวดที่แปด หนึ่ง มีความอดทน สอง เป็นผู้ว่าง่าย สาม เห็นสมณะ สี่ สนทนาธรรมตามกาล หมวดที่เก้า หนึ่ง บำเพ็ญตบะ สอง ประพฤติพรหมจรรย์ สาม เห็นอริยสัจ สี่ ทำพระนิพพานให้แจ้ง หมวดที่สิบ จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม สอง จิตไม่โศก สาม จิตปราศจากธุลี สี่ จิตเกษม อย่างไรก็ตามแม้พระพุทธองค์จะทรงแสดงธรรมไว้ชัดเจนดีแล้ว ก็มีผู้ที่เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง จึงได้ส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้แนวทางการยึดถือความเป็นมงคลจึงมีอยู่สองแนวทางคือ หนึ่ง มงคลจากการมีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้ สอง มงคลจากการฝึกตัว ที่มา วิกิพีเดีย